มีทั้งหมด 3 สี สีดำ สีเทา แล้วก็สีแดงนะครับผม ใครสนใจยิง
ตึงตึง
สองสอง
ตึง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 
แล้วไหนบอกว่าจะปิดใหม่
พูดความจริงนะเสียงกรรมการเข้า เฮ้ยเราบอกความจริงนะเสียงกรรมการเข้าคลิปเสียงกรรมการเข้าคลิปอยู่คนเดียว
ไอเบนปิดไปแล้ว ใช่เสียงกรรมการเข้าคลิปอยู่คนเดียว
ใช่ นั่นคือเรื่อง
ปิดเลยนะ
รู้
ไม่อ่ะ กรรมการไม่ต้อง ยกเว้นโต โอเค อาจจะพูดเป็นข้อความในแชท Roblox เอาได้ปะ ได้เอ้าแล้วดิ เฮ้ยอย่าเพิ่งรอก่อน ถ้าบ่าย 3แล้วก็ยังไม่นั่นอีกก็
ฮะบ่ายสาม ฮะบ่ายสาม
เริ่มเลยก็ได้
ฮะบ่ายสามรอ3 ชั่วโมงเลยนะ
ปิดไปทุกคน ใครไม่ปิด ตัดสิ ตัดสิเราจะเข้าสู่บทเรียนแล้ว ใครไม่ปิดตัดสิ เริ่มได้กรรมการจะมาตรวจทุกคนนะ
เดี๋ยวกรรมการใครนายบอกว่าปิดอาชีพแล้วไม่ใช่เหรอ
ปิดไปแล้ว
โอเคแล้วทำไมมันยังมีวะเนี่ยงงเอฟ
กรรมการไม่ได้เล่นด้วยนะกรรมการแค่เอาของมาต่อ
โอ้ย ลนอ่ะ ไอ้ลน
ห้ามเก็บเหล็กที่กรรมการ
ตึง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  ตึง
ดูว่า
ดึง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 
นี้ เขาจะรอดไหม
Among Us จริงๆอ่ะอันนี้เหมือนเราเล่น Among Us อยู่ อันนี้ Among Us จริงๆนะ
กรรมการต่อไปเอาอะไร การของคุณก่อน
ตึงตึงตึง ดึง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 
ไปดูทีมนู้นกันดีกว่าว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เอาละครับจังหวะนี้สีเขียวกลับบ้านละ
โอ้ย
อย่ากรรมการอันนี้กรรมการ ถ้าโดนพังบ้านยังไม่แพ้นะต้องตายก่อนนะ เปิดไมค์ตัดไปเฮ็ด พังบ้านแล้วต้องฆ่าก่อนถึงจะแพ้ ต้องแพ้
อ๋อ อย่างนี้อ่ะเออ
ไปดูสีเหลืองกันว่า สีเหลืองเป็นไงบ้าง อ้าวสีเหลืองอัพขั้นหนึ่งละ อัพขั้นหนึ่งแล้ว เดี๋ยวไปเช็คสีฟ้าอ่อนก่อนดีกว่า
มันมาอีก
นี้เขากำลังเก็บ วันเรา
TPTH อ๋อโอเคแล้ว TPTH
กรรมการขอปิดไมค์นะ
เออแล้วเต ไปว่า ดึงดึงดึง ดึง ใช่แหละ เฮ้ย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 ใหญ่ ดึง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  ดึงดึง ดึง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  ตก เยี่ยมมาก
คนที่ตายแล้วเปิดใหม่ได้
จะไม่เปิด
เอ้า
บอกแล้วไม่เป็นไร
ตายได้ไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นเรากำลังฆ่าสีเขียวอยู่ไงแล้วก็มีคนมาแล้วก็ไอ้นี่มันมาฆ่าไอ้สีฟ้าอ่อน ไอ้มันมาตีเตียงมาตีเตียงไม่ได้มาฆ่า แต่ไอ้ที่ตกโลกอ่ะเราตกโลกอ่ะเราตกเอง
อ๋อ
มันเป็นความประมาท
ได้ด้วย
ไม่เป็นไร
รางวัลปลอบใจ50 Robux นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ได้ Robux ในการขายเสื้ออยู่แล้ว เออ ไอ้นั้นก็เรื่องจริงหรือเปล่าวะ มันเรื่องจริงใช่ไหม
น่าจะจริงอ่ะ
อืมใช่ มันก็คือเรื่องจริงเลย
การซื้อตัวเล็กเอาไว้
โอ้โห เหมือนมาเป็นกรรมการเหมือนมาเป็นกล้องเหมือนมาเป็นตากล้องคอยดูทุกคนอ่ะอันนี้ สีเขียวอ่อนมาสีเขียวสีเขียวตายด้วยตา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 ย ตอนนี้ก่อนเรา
ตายแล้ว
แล้วสีเขียวกำลังจะโดนตีนเตียง
เขียวกำลังจะโดนตีเตียงแล้ว
เตียงนะครับเรียบร้อย ตายแล้วนะครับแล้วตีกรรมการทำไม
เรียบร้อย ตีกรรมการทำไม
มีคนเหลี่ยมตีกรรมการ
แล้วตีคนที่ตายแล้วอย่าลืมนะเปิดใหม่ได้
เอ้ยใช่
ฮัลโหล
เออไม่ได้
ตายแล้ว มันได้ให้เรา70เลยมาเล่าเลย
บอกแล้วมัน
มีเดทแมทด้วยนะ ถ้า
เอ้ยสีเหลืองกำลังจะโดนนะครับ
เมื่อไหร่ก็
สีเหลืองต้องทำลายทางเดินนะถ้า สีเหลืองเขากำลังจะตายนะฮะผู้ชมครับแต่ลืมไปสีเหลืองมันมีนี่นี่หว่า มันมีพลังของเทพเจ้านี่หว่าไม่ใช่ สีเหลืองก็ไม่รอดนะครับแม้แต่จะมีพลังนะฮะ มีพลังนารูโตะนะฮะ
เป่าได้อันดับ3
อ่าฮะ อีกคนนึงอ่ะ
แล้วที่อยู่อันดับสองอะ
ทุกคนอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับ เพียงแค่5 Robux เองนะครับ